นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพาเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพามาตามรอยนะคะ หลายๆคนบอกว่ามาขอพรที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ วันนี้นะคะพาก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นอยู่ที่จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ พาไม่พลาดที่จะพาสินค้าเรามานะคะ ซึ่งตัวนี้ตัว Holy Gogo เนี่ยค่ะ คือพาปกติพาจะพาน้องเนี่ยค่ะ ไปตามวัดต่างๆนะคะ แล้วจะบอกว่าผลประสบผลสำเร็จอะดีมากค่ะ ยอดขายทะลุเป้ามาก แต่ว่าด้วยความที่ยอดขายทะลุเป้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องพาน้อง Holy Gogo เนี่ยค่ะ มาตามตรงนี้และวันนี้ค่ะ คือเป็นฤกษ์งามยามดีมากที่เราจะต้องมาตรงนี้วัดถ้ำผาแด่นนะคะ แต่จะบอกว่าทุกคนฝนตกแดดออกค่ะ ทุกคนคือบรรยากาศคือดีมากและที่เนี่ยคือสวยมากค่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้าพาสินค้าของเรามาแนะนำให้ท่านรู้จักนะคะ รับรองขายดีขายปังแน่นอนค่ะ เราไปดูกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราขอกลับไปย้อนรอยกันก่อนเลยค่ะ ตั้งแต่ขึ้นรถนะคะ เรามาที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ เราจะต้องมาซื้อตั๋วนะคะ คนละ 20 บาทค่ะ จากนั้นก็มาต่อแถวขึ้นรถ2แถวนั่นเองค่ะ เราได้ขึ้นเป็นเบอร์ 6 ค่ะทุกคนค่ะ แล้วเราก็ชมระบบนิเวศระหว่างข้างทางนะคะ ทุกคนจะบอกว่าโอ้โห ภาพไม่ได้นิ่งอย่างนี้นะคะ มันก็จะแบบว่ามีหลุมมีบ่อนิดนึงนะคะ แต่ระบบนิเวศเขาสวยงามมากค่ะ มีแต่ป่าทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ทุกคนค่ะ คือสวยจริงๆค่ะ คือแบบได้ฟีลแบบธรรมชาติ ไมโอโซน อะไรอย่างนี้ค่ะ ทุกคน คือบรรยากาศดีมากอ่ะ ในที่สุดค่ะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่าข้างในสวยมากค่ะทุกคนค่ะ และจะบอกว่าการที่เดินกลางร่มไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ฝนตกแดดออกค่ะ คืองงกับอากาศมากเลยค่ะ แต่คือข้างในร่มรื่นค่ะทุกคน คือ feel นี้คือสวยมากค่ะ และอันนี้คือเป็นต้นไม้จริงนะคะทุกคน นะพาเดินเข้าไปถามเขาคือทุกอย่างเนี่ยทำจากไม้จริงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปซื้อไม้จากไหนค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ บรรยากาศก็สวยงามดังเหมือนอยู่แบบป่าหิมพานต์อะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ สวยมากจริงๆ จะบอกว่าเหนื่อยมากค่ะทุกคน เพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเนินค่ะ แต่คือด้วยความที่แบบว่ามันมีระบบนิเวศข้างทางมันมีธรรมชาติ
ค่ะทุกคนขาวันนี้นะคะ เมื่อเราได้มาถึงที่นี่แล้วเราก็ไม่พลาดที่จะไปไหว้ปู่พญานาคนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินจะไปไหว้ปู่พญานาคกันนะคะ แต่ว่าเดินทางเดินขึ้นมานะคะ ทุกคนคือชันมากแล้วก็สูงมากนะคะ แอบเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราไม่ท้อค่ะ เราไปต่อไปค่ะ
แล้วก็นี่เป็นด่านแรกของเรานะคะ ที่เรามาให้เราเขียนคำอวยพรหรือว่าคำขอพรของเราอะค่ะ ตามวันเกิดนะคะ พาเกิดวันพฤหัสพาก็ต้องหยิบสีส้มค่ะ จากนั้นนะคะก็มาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนามสกุลแล้วก็พรที่ตัวเองอยากจะขอค่ะ แล้วก็เขียนลงไปตรงนั้นได้เลยค่ะ แต่จะบอกว่าตรงนี้มันเป็นดินสอสีนะคะ มันแอบเขียนยากนิดนึงนะคะทุกคนหลังจากที่เราได้แล้วนะคะ เราก็ไปเลือกตรงพื้นที่ว่างเลยค่ะ ว่าเราจะติดตรงไหนนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือด้วยความที่คนติดเยอะมากค่ะ น่าจะว่าคนมาทำบุญเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ผืนนี้ค่ะทุกคนค่ะ เราก็ทำการแม็กเลยค่ะ เพราะว่าทางที่นี่เขาจะมีลูกแม็กให้นะคะ ตามคำอวยพรชื่อวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ จากนั้นเราติดให้มันเรียบร้อยให้มันอยู่นะคะ ทุกคน นั่นหมายถึงว่าพรที่เราขอไปก็จะสำเร็จค่ะทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ วิวตรงนี้สวยจริงๆ และระหว่างทางที่เราจะเดินไปหาปู่พญานาคนะคะ ก็จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ บริเวณข้างทางนะคะ ก็ให้เราเข้าไปขอพรได้นะคะ แล้วก็จะมีแบบสีสันสวยงาม แล้วก็จะมีเยอะไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ณ ตรงนี้ณวัดถ้ำผาแด่นตรงนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาให้รีบมากันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยงามจริงๆค่ะทุกคน บรรยากาศสุดแสนจะร่มรื่นนะคะ ทุกคน เหมือนป่าอเมซอนก็ว่าได้ เหมือนป่าหิมพานต์ก็ได้ค่ะ ต่อไปเราไปถึงปู่พญานาคกันแล้วค่ะทุกคน บอกว่าสวยงามอลังการมากค่ะ และตรงนี้นะคะเมื่อเรามาถึงปู่นะคะ เราก็ไม่ละที่เราจะนำสินค้าของเรานะคะ มาถวายปู่หรือว่ามาแนะนำให้ปู่ท่านรู้จักนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพาได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัทเรานะคะ ตัว Holy Coco นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องน้ำหนักค่ะ และเป็นตัวที่ตอบโจทย์ดีที่สุดและยอดขายเยอะที่สุดนะคะณตอนนี้แต่ว่าพาก็พาน้องมาขอพรหรือพามาแนะนำให้องค์ปู่รู้จักสินค้าเรา เพื่อที่เวลาที่เราขอพรนั้น เราจะได้ประสบผลสำเร็จตามที่เราขอไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นการโยนเหรียญนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ขอพรหรือว่าโยนเหรียญได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงบาทที่เราจะโยนลงไปตรงนั้นนะคะ มันจะมีเขียนข้างๆบาทนะคะ เขียนว่าร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะ หรือว่า ความรักอะไรประมาณนี้ค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะ พาก็จะโยนนะคะ ซึ่งพาจะโยนแต่ละบาทไปเลยค่ะ บาทสุดท้ายน่าจะเป็นบาทเกี่ยวกับความรักนะคะ นางก็จะโยนซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ <laughs> คือแบบว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะและสีสันสวยงามมาก มีกิจกรรมต่างๆ คือให้เราลุ้นให้เราแบบขอพรตลอดเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำการไหว้ปู่นั่นเองนะคะ เราก็มาบูชาพานพญานาคนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปทำการขอพรปู่นั่นเองค่ะ ปู่องค์เมื่อกี้นะคะ องค์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปขึ้นไปถ่ายหรือว่าขึ้นไปแจ้งสินค้าด้านบนนะคะ แล้วก็มีการโยนเหรียญ ต่อไปเราก็มาขอพรข้างล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ จะเป็นจุดให้เราขอพร แล้วก็ให้เราอธิษฐานได้นะคะ แล้วก็เวียนรอบพญานาค3รอบนั่นเองค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำผาแด่นเลยนะคะ จะเป็นจุดพระพุทธชัยราชานะคะ เป็นพระพุทธรูปนาคปกนะคะ มีลำตัวพญานาคสีทองนะคะ ลำตัวทอดยาวไปส่วนหางของพญานาคนะคะ จะทอดยาวลงไปถึงภาพแกะสลักหินนะคะ และก็จะมีทางเดินนะคะ จะมีการจัดเป็นซุ้มต้นไม้ต้นเฟิร์นนะคะ ให้เดินลอดผ่านเหมือนเดินผ่านอุโมงค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาจะพาไปชมนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสวยงามมาก แล้วก็องค์ปู่พญานาคสีทองนะคะ สวยงามมากค่ะ
บริเวณนี้นะคะทุกท่านถ้าทุกท่านจะวนรอบปู่พญานาคนะคะหรือใครที่เป็นสายธุรกิจสายเจ้าของบริษัทหรือสายแม่ค้าที่ทำธุรกิจต่างๆนะคะที่จะเอาสินค้าของเรามาหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรามานะคะสามารถมาถือพานสินค้าเดินรอบใต้ปู่พญานาคได้ค่ะซึ่งตัวพาเองพาก็จะถือน้องโฮลี่โกโก้ของเรานะคะเดินรอบตรงนี้นะคะ3รอบด้วยกันนั่นเองนะคะและระหว่างที่เราเดินรอบนะคะเราก็ตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะคะว่าเราต้องการขอพรอะไรเกี่ยวกับสินค้าที่เรามาแล้วก็แนะนำให้ท่านรู้จักนั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นแบบว่าหลายๆคนที่ประสบผลสำเร็จจะได้แนะนำพามานะคะแล้วพาก็นำมาปฏิบัตินั่นเองค่ะทุกคนค่ะเพื่อที่จะให้ยอดของเราปังๆแล้วก็ทะลุนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะระบบนิเวศเขาสวยงามมากนะคะและต้นไม้แต่ละต้นนะคะเป็นต้นไม้จริงด้วยนะคะสวยงามจริงๆค่ะและต่อไปนะคะเมื่อเรามาที่นี่แล้วเราต้องมากราบไหว้พระประธานด้วยนะคะสำหรับพาเองนะคะหลังจากที่พา ไหว้ปู่เวียนสินค้าเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นจุดต่อไปที่พาจะมานะคะก็จะเป็นการมาไหว้พระประธานนั่นเองค่ะตรงนี้นะคะพาจะบอกเลยว่าร่มรื่นร่มเย็นเย็นสบายมากค่ะจากที่เราเดินข้างนอกมาร้อนๆนะคะพอเราเข้ามาตรงนี้นะคะเรามันจะรู้สึกว่าเย็นขนลุกเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญพระประธานสวยสง่ามากเลยค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะทุกท่านถ้าทุกท่านมาตรงนี้แล้วอย่าลืมมาไหว้ขอพรพระประธานนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปจุดที่3นะคะไปไหว้พญาเต่านั่นเองนะคะ ได้ยินกันว่าหลายๆคนบอกว่ามากระซิบข้างหูพญาเต่าจะประสบผลสำเร็จนะคะเราก็ไม่พลาดนะคะระหว่างทางที่เราเดินไปค่ะทุกคนคือสวยมากค่ะเราลงไปประตูสวรรค์ด้วยนะคะบรรยากาศดีร่มรื่นสวยมากนะคะเหมือนคาเฟ่เหมือนป่าหิมพานต์นะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาชมนะคะเมื่อเรามาถึงจุดพญาเต่านะคะเราก็มาทำการบูชานะคะจะมีธูปนะคะมีสายสิญจน์ไว้คล้องศีรษะเรานะคะแล้วก็ คำอธิษฐานนะคะเพื่อที่จะให้เราเตรียมตัวไปไหว้แล้วก็ที่สำคัญพี่เขาก็จะแนะนำดีมากเลยค่ะว่าอย่าลืมกระซิบที่ข้างหูพญาเต่านะคะเพราะว่าข้างหูพญาเต่าเวลาที่เราไปกระซิบแล้วสำคัญมากค่ะและประสบผลสำเร็จตรงนี้ค่ะ ค่ะพาก็จะไปทำการจุดธูปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มายืนตรงสายสิญจน์นะคะ จะมีสายสิญจน์ที่เขาผูกไว้นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็ใช้ด้ายนะคะมาพันตรงศีรษะของเรา จากนั้นเราก็ท่องคาถานะคะ แล้วก็ขอพรได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะพาจะทำการกระซิบข้างหูองค์ปู่พญาเต่านะคะ ก็คือพรที่เราอยากได้นะคะ ให้เรากระซิบไปเลยค่ะ เมื่อท่านได้ยินแล้วนะคะ รับรองพรของเราที่เราขอไปประสบผลสำเร็จแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถ้ำพญานาคนะคะ ตอนนี้พาจะพาไปลอดถ้ำพญานาคค่ะ ไปกันค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นทริปทำบุญล้วนๆเลยนะคะ เพื่อมาตามรอยองค์ปู่พญานาคนะคะ แล้วก็เพื่อนำสินค้าของเรานะคะ มาถวายหรือว่ามาแนะนำแก่ปู่ให้ปู่รับทราบนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นทริปทำบุญนะคะ ใครสายมูหรือสายนักธุรกิจนะคะ อย่าลืมเข้ามาขอพรกันตรงนี้นะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะพาลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ว่าเราจะไปทำบุญขอพรนำสินค้าไปขอพรวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะที่ช่องทาง YouTube นะคะ CEO พา CEO Phakhwan นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ น่ารักน่ารักนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ